เจ้าลิงชิมแปนซีกลุ่มนี้กำลังสนุกสนานกับการกินน้ำหวานแช่แข็ง ที่ทางเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ตลอดช่วงฤดูร้อนนี้ อากาศร้อนระอุด้วยอุณหภูมิเกือบ 40 องศา รวมไปถึงสัตว์ขี้ร้อนตัวอื่นๆ อย่างหมีหมาและเสือขาว ที่เพลิดเพลินกับอาหารแช่แข็งก็ไม่แพ้กัน เจ้าหน้าที่โภชนาการของสวนสัตว์บอกว่า อาหารแช่แข็งเหล่านี้เตรียมขึ้นด้วยขั้นตอนและวิธีการที่สะอาด เพราะเรื่องสุขภาพสัตว์เป็นเรื่องสำคัญ เพราะแม้ว่าสัตว์เหล่านี้จะชอบกินรสหวาน แต่ก็ต้องควบคุมในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะสัตว์บางชนิด อย่างลิงชิมแปนซีจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน เช่นเดียวกับคน
อย่างพวก ลิงพวกชิมแปนซีลิงใหญ่พวกนี้ เราก็จะจัดพวกไอติมให้กินเป็นอาหารซ่อนอยู่ข้างในให้เขาได้เกลือกกลิ้งให้ได้เล่น น้ำแข็งเย็นๆเหล่านี้นะครับเราก็ทำให้เขานะฮะ
นอกจากทางสวนสัตว์จะต้องปรับเปลี่ยนอาหารของเหล่าสิงสาราสัตว์ให้เข้ากับอากาศที่ร้อนแล้ว ยังมีการปรับปรุงที่อยู่อาศัยของสัตว์ โดยการติดสปริงเกอร์ไว้โดยรอบเพื่อระบายความร้อนด้วย ขณะที่ภูมิทัศน์โดยรอบนั้นก็ถูกปรับปรุงเป็นสัดส่วน ให้ในแต่ละพื้นที่มีความสะอาดและสวยงามมากขึ้น รวมทั้งมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกต้นไม้ใหญ่ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะคลายร้อนให้กับสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ภายในเขาดิน
รู้สึกดีครับ หมายถึงว่าก็มันก็หมายถึงว่าถ้าโดยส่วนตัวเรานะก็แบบ เครียดการงานมาเยอะอย่างเงี้ยครับก็ได้คลายเครียดบ้าง เห็นสัตว์แบบว่ามีความสุขกับการกินอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าดีค่ะ เพราะว่าเขาก็คงรู้สึกเหมือนเราอะค่ะว่า เพราะว่าเราก็ร้อนมากเลยค่ะ
รู้สึกดีนะคะเวลาเรามาเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ย สัตว์บางที่สัตว์บางตัวก็คือเป็นสัตว์ที่ต้องอยู่กับสภาพอากาศเย็นๆเขาอาจจะเครียดถ้าสมมุติว่าได้อาหารที่แช่เย็นแช่แข็งอย่างผลไม้อย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาผ่อนคลายมากขึ้น
กว่า 70 ปีที่สวนสัตว์ดุสิตเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เข้าเยี่ยมชมความน่ารักของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ซึ่งกิจกรรมคลายร้อนในช่วงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี รวมทั้งเด็กๆที่จะได้มาเรียนรู้กับชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์แต่ละชนิด ในช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้ด้วย กษกรประดับมุกถ่ายภาพ ออนอุสาพรหมออส ข่าว5หน้า1 รายงาน